สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะพบกับครูไม้นะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือสังคมเล่มนี้ขึ้นมานะคะเห็นไหมเอ่ยให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า10และหน้า11นะคะ เป็นการเรียนควบคู่ไปกับคุณครูนะคะเปิดหนังสือควบคู่ไปนะคะพระพุทธศาสนาเนี่ยมีหลักธรรมคำสอนมากมายแต่ในระดับชั้นนี้นะคะจะกล่าวถึงโอวาท3ศรัทธาในพระรัตนตรัยและพุทธศาสนสุภาษิต โอวาท3เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเลยหรือที่เราเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์นะคะเป็นหลักคำสอนของ พระพุทธศาสนาซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดง ไว้ในวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 3 หรือวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงไว้แก่พระอรหันต์ นะคะที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า 1,250 องค์ที่มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นิหมายนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะโอวาท3นะคะ โอวาท3เนี่ยเป็นคำสอนที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาทำให้ผู้ที่ปฏิบัติตามดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะโอวาท3ก็ต้องมีด้วยกัน3ข้อใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนแค่เพียงข้อเดียวนะคะ โอวาท3จะประกอบไปด้วยการไม่ทำความชั่วข้อที่1ข้อที่2คือการทำความดีและข้อที่3คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของโอวาทข้อที่1นะคะคือการไม่ทำความชั่วหลักธรรมที่สอนให้คนเนี่ยไม่ทำความชั่วทั้งปวง มีหลายประการในชั้นเราจะเรียนในเรื่องของหลักเบญจศีลนะคะหรือศีลห้าเป็นข้อละเว้นจากการทำความชั่ว5ประการนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีบทเพลงนะคะให้นักเรียนฟัง1บทเพลงในบทเพลงจะมีคำตอบนะคะซึ่งเราจะต้องนำคำตอบเนี้ยไปใส่ในใบงานด้วยนะคะให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า เพลงศีลห้านะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
ในบทเพลงนะคะก็จะมีคำตอบนะคะในใบงานนะคะ ทีนี้เรามาดูในใบงานนะคะ ที่คุณครูปริ้นให้นักเรียนแล้วนะคะในใบงานนะคะ เรามาดูใบงานนะคะ การละเว้นความชั่วนะคะคำชี้แจงคือให้นักเรียนดูภาพแต่ละข้อแล้วเขียนหลักธรรมเบญจศีลให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะเมื่อกี้เราฟังกันแล้วนะคะศีลห้าก็มีด้วยกันทั้งหมด5ข้อใช่ไหมคะข้อที่1ว่ายังไงนักเรียนก็ใส่ไปข้อที่2ว่ายังไงนักเรียนก็ใส่ไปข้อที่3ว่ายังไงนักเรียนก็ใส่ไปข้อที่4ว่ายังไงนักเรียนก็ใส่ไปข้อที่5ว่ายังไงนักเรียนก็ใส่ไป และให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มของเราได้เลยส่งมาในไฟล์วิชาสังคมและประวัติศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ